สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่สามพี่น้องที่รักปีเนี้ยปีสองพันยี่สิบสี่เราเป็นปีแห่งการเป็นพยานซึ่งเราก็อยู่มาจนถึงปลายปีแล้วโอเคตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เกี่ยวข้องกับ ช่วงเวลานี้ก็คือคริสต์มาสก็คือคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน วันนี้เรามาจะดูจะมาดูกันในฮีบรูบทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบแต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้ในการเรียนพระคำ ขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจด้วยพระคำเราเป่าประกาศว่าเราเป็นดินดีที่รับพระวจนะความของพระเจ้าแล้วก็เกิดผลโดยความเพียรด้วยความเชื่อ เราตัดสินใจที่จะไม่เรียนพระคัมภีร์เป็นแค่ความรู้แต่เพื่อที่จะปฏิบัติตาม เราขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระไม่ว่าพี่น้องเข้ามา มีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซู เราเรียกให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเราเรียกให้พระพรต่างๆที่เป็นของเราทุกประการในสวรรคสถานสำแดงออกในโลกฝ่ายกายภาพเราขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระทำให้เกิดคำตอบทำให้เกิดหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เราเป่าประกาศว่าพระวิญญาณของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนแม่น้ำที่อยู่ในตัวลูกกำลังไหลออกไป เป็นน้ำพุที่อยู่ข้างในแต่ลูกปั่นและเป็นแม่น้ำไหลไปทำให้เกิดชีวิตทำให้เกิดการรักษาโรคทำให้เกิดเสรีภาพทำให้เกิดชีวิตเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคนโอเคเราได้ศึกษามาเป็น วันที่สี่พี่น้องสามารถไปดูได้ในทิตัสบทที่สองข้างบนลูกาโอเคยอห์นที่บอกนั้นก็คือดูตอนก่อนหน้านี้ในซีรีส์เดียวกันเอาล่ะตอนนี้ให้เรามาดูในฮีบรูบทที่สอง ข้อเก้าบอกว่าแต่เราก็เห็นว่าพระเยซู ผู้ทรงทำให้ต่ำกว่าพวกทูตสวรรค์เพียงชั่วชั่วระยะ หนึ่งนั้นโอเคพี่น้องที่รักในตอนนี้เนี่ย ชั่วระยะหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ พระเยซูคริสต์เข้าสู่พระราชกิจแห่งการทรงไถ่ แล้วพงรับสถานภาพของความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน พระคัมภีร์บอกว่าทรงได้รับพระสิริและพระเกียรติเป็นมงกุฎซึ่งอันนี้หมายถึงว่าหลังจากที่พระองค์ตายถูกฝังหลังจากนั้นพระองค์เป็นขึ้นแล้วก็ถูกยกขึ้นไปที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์ได้รับพระเกียรติพระสิริและพระเกียรติเป็นมงกุฎฟังนะครับไม่ใช่เพราะพระองค์เป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วเชื่อฟังไม่พระองค์เป็นพระเจ้าถ่อมใจลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ยอมเชื่อฟังแล้วก็ถูกยกขึ้นไปสู่ตำแหน่งเดิมอ่ะบอกว่าเพราะพระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมานพี่น้องเห็นยังครับพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเมื่อเมื่อเราพูดถึงการฉะนั้นการว่าเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเนี่ยน่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่พระองค์สิ้นพระชนม์ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์พระองค์ทรงตายด้วยความทุกข์ทรมานครับ ทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้าอ่าพี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจนะว่า ในตรงนี้บอกว่าทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้าพระองค์จึงได้ทรงชิมความตายเพื่อทุกคนพี่น้องเห็นยังฉะนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจว่าการที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมานนั้น สิ่งนี้เกิดขึ้นโดยพระคุณของพระเจ้าถามว่าพระคุณของพระเจ้าคืออะไร พระคุณเนี่ยคือการได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรพี่น้องเข้าใจไหมครับว่าพระเยซูเนี่ย โอเคมาบังเกิด ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วมาเพื่อจะสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมาน โดยพระคุณของพระเจ้า แปลว่าอะไรคือเพื่อจะพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีต่างๆทั้งๆที่เราไม่สมควรเนี่ยคือพระคุณของพระเจ้า สิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องดูคืนนี้คืออันนี้พระองค์จึงได้ชิมความตายเพื่อทุกคนฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง ความเข้าใจที่บอกว่าพระเยซูตายเฉพาะเพื่อคริสเตียนหรือเพื่อบางคนหรือเพื่อคนที่เลือกสรรนั้นไม่จริง เพราะว่าพระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนว่าพระพระองค์ได้ชิมความตายเพื่อทุกคนพี่น้องเห็นยังการที่พระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมานนั้นพระองค์ทำเพื่อทุกคนฉะนั้น คริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน พี่น้องเข้าใจไหมครับคำว่าชิมอ่ะถามว่าชิมคืออะไร ถ้าคนเอาอาหารไม่ชิมชิมมันก็คืออาหารจริงๆที่กินแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาไม่นาน ฉะนั้นพี่น้องที่รักพระเยซูก็ได้ชิมความตาย เพื่อมนุษย์ทุกคนฟังนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือ ความตายโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามแปลว่า จริงๆพระเยซูไม่มีบาปฉะนั้นพระองค์ไม่จำเป็นต้องตายพี่น้องเข้าใจไหมครับแต่พระเยซูเข้าไปรับสถานภาพของความผิดบาป ตามน้ำพระทัยพระเจ้าโดยพระคุณของพระเจ้าพระองค์ได้ชิมความตายเพื่อทุกคนความตายแปลว่าอะไรความตายแปลว่าการแยกขาดพี่น้องดูดีๆนะในตอนนี้พระเยซูได้ชิมความตายทุกระดับเพื่อมนุษย์ความตายอันแรกพระองค์ตายฝ่ายวิญญาณตายฝ่ายวิญญาณคืออะไรคือการที่วิญญาณแยกขาดจากพระเจ้า ซึ่งจริงๆสิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากอาดัมพระเยซูคริสต์เนี่ย <coughs> ไม่เคยมีความตายฝ่ายวิญญาณก่อนหน้านี้เพราะว่าพระองค์อยู่กับพระบิดาตลอดจบจนกระทั่ง พระพระเยซูคริสต์เข้าไปแบกบาปของมนุษย์ทันทีทันใดนั้นบาปของมนุษย์ก็อยู่ที่พระองค์โอเคพี่น้องสังเกตไหมหนึ่งในประโยคที่พระเยซูคริสต์เจ้าพูดก็คือว่า อ่าปกติพระเยซูจะเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาแต่บนหลังเขนพระองค์เรียกพระเจ้าพระเจ้า ฉะไหนจึงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียพระเยซูไม่มีโดดโหมดดราม่าพระองค์ไม่มีโกหกฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือบนกางเขน อ่าพระเจ้าได้แยกขาดจากพระองค์เพราะว่าความตายได้เกิดขึ้นโอเคแล้วก็พระเจ้าพระบิดาได้ทอดทิ้งพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆนั่นคือความตายฝ่าย อ่าฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นเป็นความตายแหละอย่างแรกให้ผมบอกเราพระเยซูเนี่ยได้ยอมถูกพระเจ้าทอดทิ้งยอมแยกขาดเพื่อในที่สุดเราจะกลับไปติดแล้วก็เป็นหนึ่งแล้วพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราแต่เป็นวิญญาณเดียวกันสองครับ พระเยซูได้ตายฝ่ายร่างกายก็คือการที่วิญญาณของพระองค์เนี่ยอย่าลืมนะความตายแปลว่าแยกขาดก็คือวิญญาณของพระองค์แยกแยกขาดจากร่างกายซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้หยุดวิญญาณของพระองค์ในตอนนั้นพระองค์ได้ตายฝ่ายร่างกาย โอเคพระองค์ได้ตายฝ่ายร่างกาย เพื่อในที่สุดแล้ว พวกเราจะฟื้นขึ้นมา แล้วมีกายใหม่ อ่าที่สำคัญก็คือความตายอย่างที่สามบอกพงได้ตายอ่านิรันดร์ในนรกพงต้องตกนรกเพราะอะไรเพราะว่าผลของความบาปมันคือความตายและเรื่องหนึ่งก็คือความตายในบึงไฟนรกหรือความพินาศตามที่ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกบอก และเมื่อพระเยซูเข้าไปรับสถานภาพของเราพระองค์เข้าไปในสถานภาพของการที่ ตาย ฝ่ายวิญญาณนิรันดร์ในนรกแต่เป็นแค่ช่วงหนึ่งเป็นการชิมโอเคพี่น้องที่รักพระองค์ได้ทำสิ่งนั้นเพื่อในที่สุดแล้วเราจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมอยากจะบอกเราก็คือว่าฮีบรูบทที่สองข้อเก้าเนี่ยให้หลักการที่ชัดเจนสนับสนุนสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้กันก็คือคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคนพระเยซูไม่ได้ตายเฉพาะเพื่อคริสเตียน โอเคพระเยซูตายเพื่อมนุษย์ทุกคน แต่ใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูคริสต์เราเรียกว่าคริสเตียนพี่น้องเข้าใจความแตกต่างอย่างแล้วพระเยซูเนี่ยได้ชิมความตายในทุกระดับเพื่อเราไม่ว่าจะเป็นความตายอย่างแรกความตายฝ่ายวิญญาณการที่วิญญาณแยกขาดจากพระเจ้าโอเคอย่างที่สองความตายฝ่ายร่างกายก็คือการที่วิญญาณแยกขาดจากร่างกายอย่างที่สามความตายนิรันดร์ในนรกก็คือพระองค์แยกขาดจากพระเจ้าในนรกแต่เป็นแค่ช่วงหนึ่งทั้งหมดนั้นพระเยซูได้ชิมเพื่อมนุษย์ทุกคนไม่ใช่แค่บางคน และฉะนั้นการที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมานพระองค์ก็ทำเพื่อมนุษย์ทุกคน แล้วนี่เป็นพระคุณของพระเจ้าใครก็ตามที่ตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ รับพระคุณของพระเจ้าเขาก็ไม่ต้องรับความตายเอง อ่าเขาไม่ต้องก็คือพูดง่ายๆคือจากความตายอ่าฝ่ายวิญญาณเขาจะกลับมาติดมีชีวิตฝ่ายวิญญาณ โอเคแล้วก็เขาไม่ต้องรับผลของการตายนิรันดร์ในนรก แต่เขาอยู่นิรันดร์ในสวรรค์แล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับร่างกายก็คือการที่เขาจะฟื้นมามีกายใหม่พี่น้องเห็นยังพระเยซูเข้าไปรับความตายทุกระดับเพื่อคริสเตียนจะได้รับ ชีวิตในทุกระดับให้ผมได้ยินเราพูดว่าต่อไปข้อสิบเขาบอกว่า ในเรื่องที่พระเจ้าทรงนำบุตรจำนวนมากไปสู่พระสิรินั้นเราผู้เชื่อทุกคนพี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นจริงๆว่าผู้ที่เชื่อทุกคนเป็นบุตร จงเน้นเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเน้นโอเคนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เน้นนี่คือสิ่งที่พระวิญญาณเน้นในเรื่องที่พระเจ้าทรงนำบุตรจำนวนมากไปสู่พระสิรินั้นพี่น้องเห็นยัง เราจำเป็นต้องรู้ว่า พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามก็คือเมื่ออาดัมทำบาปมนุษย์แยกขาดเสื่อมจากพระสิริแต่เมื่อพระเยซูคริสต์นำเรากลับไปติดเนี่ยเรานำเข้าไปสู่กระบวนการของ พระสิริให้ผมบอกเรากระบวนการที่นำเรากลับไปสู่พระสิรินั้นเกิดขึ้นทันทีที่เราเชื่อแต่จะสำเร็จโอเคสำเร็จก็คือการที่มีความหวังแห่งพระสิริก็คือการที่เรามีกายใหม่คือวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาอ่าดูนะเขาบอกว่าในเรื่องที่พระเจ้าทรงนำบุตรจำนวนมากผู้เชื่อทุกคนไปสู่พระสิรินั้นก็เป็นการเหมาะสมแล้วที่พระเจ้าผู้ซึ่งทุกสิ่งดำรงอยู่เพื่อพระองค์และโดยพระองค์โอเคพระเจ้า สร้างทุกอย่างทุกสิ่งดำรงอยู่เพื่อพระองค์และโดยพระองค์จะทรงทำให้ผู้บุกผู้เบิกทางสู่ความรอดของพวกเขาสมบูรณ์ผ่านทางความทุกข์ทรมานต่างๆอ่ะ ถามว่าผู้เบิกทางสู่ความรอดคือใครพระเยซูคริสต์ครับ พระเยซูเป็นผู้เบิกทางสู่ความรอดโอเคความรอดที่ว่านี้คือการรอดพ้นจากบาปและผลของบาปทุกประการ แต่พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเห็นคำว่าผู้เบิกทางสู่ความรอดพี่น้องเห็นยังแปลว่าอะไรผู้เบิกทางก็คือคนที่ไปคนแรกนั่นหมายถึงว่าโดยความเป็นจริงพี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเยซูเป็นคนแรกที่รอด แปลว่าพี่น้องต้องไม่ไม่ไม่ลืมนะว่าพระเยซูเข้าไปรับสถานภาพบาปของมนุษย์ทุกคนจริงๆฉะนั้นโดยความเป็นจริงแล้วพระองค์น่ะ ตายฝ่ายวิญญาณแล้วก็ตายนิรันดร์ในนรกแต่พระองค์เป็นคนที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายเป็นผู้เบิกทางสู่ความรอดฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์คนนั้นก็เข้าสู่ความรอดพี่น้องเห็นยังและพระเยซูเนี่ยเป็นแค่ความรอดทางเดียวเลยครับตามที่ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกพระเยซูพูดว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราไม่มีใครไปถึงสวรรค์ได้พระเยซูเป็นทางรอดทางเดียวครับ โอเคและพระองค์เป็นผู้เบิกทางสู่ความรอดใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์ก็เป็นผู้ติดตามสู่ความรอดพี่น้องเห็นยัง และเป็นผู้เบิกทางให้ความรอดให้กับมนุษย์ทุกคนแต่มนุษย์เหล่านั้นจะต้องตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นถ้าพี่น้องอ่าโอเคอยากที่จะรอดไม่ต้องพินาศในบึงไฟพี่น้องต้องเชื่อพระเยซูคริสต์แต่ให้ผมบอกเรา อ่า เปโตรพูดเรื่องนี้ชัดเจนในกิจการบทที่สี่ข้อสิบสองนะเปโตรบอกว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยหมายถึงนอกจากพระเยซูคริสต์ความรอดไม่ไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดนั้นไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าก็คือมนุษย์ทั่วใต้ฟ้ามนุษย์ธรรมดาไม่มีใครสามารถช่วยให้รอดได้ไม่ว่าจะเป็นศาสดาหรือคำสอนใดไม่มีครับแต่พระเยซูไม่ได้เป็นมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้มาบังเกิดพระองค์สามารถช่วยเราได้พี่น้องเห็นยังสิ่งนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่เปาโลพูดบอกว่าด้วยว่ามีพระเจ้าองค์เดียวแล้วมีผู้กลางคนเดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ฉะนั้นพี่พี่น้องเห็นยังพระเยซูคริสต์เป็นผู้เบิกทางสู่ความรอดก็คือพระองค์เองพินาศแล้วเนื่องจากบาปของเราและพระองค์ฟื้นขึ้นมาเข้าไปสู่ความรอดผู้ที่เชื่อในพระองค์เนื่องจากเราอยู่ในพระองค์เป็นวิญญาณเดียวกันเราก็รอดเหมือนกันและรอดจากไม่เพียงแต่บาปแต่ผลของบาปผลของบาปคืออะไรโรคภัยไข้เจ็บ โอเคคำสาปแช่งความยากจนให้รู้ว่าเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณรอดในทุกแง่มุม เมื่อคุณเชื่อสิ่งต่างๆที่พระองค์ทำจะสำเร็จในชีวิตของคุณแล้วบอกว่า จะทรงทำให้ผู้เบิกทางสู่ความรอดของพวกเขาสมบูรณ์แปลว่าอะไร ก็คือเนื่องจากพระเยซูรับสภาพของความผิดบาปพระองค์เข้าไปสู่การเป็นคนบาปไงฉะนั้นพระเยซูพระเจ้าทำให้พระองค์ผู้เบิกทางของความรอดนั้นสมบูรณ์เห็นปะ ผ่านทางความทุกข์ทรมานต่างๆก็คือพูดง่ายๆคือรวมทั้งการที่ต้องตาย คือพระองค์สามารถนำเราไปสู่ความรอดเป็นผู้เบิกทางแห่งความรอดนั้นทำให้ความรอดสมบูรณ์พระองค์สมบูรณ์โดยการที่พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานและฟื้นจากความตาย ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคนพระเยซูไม่ได้มาบังเกิด เพื่อ คริสเตียน <laughs> อย่างที่บางคนเข้าใจผิดหรือว่าผู้ที่ เพื่อบางคนไม่พระเยซูมาเกิดและตายและฟื้นคืนพระชนเพื่อมนุษย์ทุกคน แต่มนุษย์เหล่านั้นจำเป็นต้องตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์เพื่อจะรับผลที่พระเยซูทำแต่จริงๆแล้วพระองค์ได้ทนทุกข์ทรมานได้ชิมความตายเพื่อมนุษย์ทุกคนไปแล้ว ฉะนั้นพี่น้องที่รักเราที่เป็นคริสเตียนจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อแล้วจงป่าวประกาศความจริงข้อนี้ฉวยโอกาสใช้ช่วงเวลาคริสต์มาสในการป่าวประกาศถึงความรักของพระเจ้าโอเคชวนคนมาโบสถ์ประกาศบอกเขาว่าทำไมเราให้ของขวัญบอกเขาว่าทำไมซานตาคลอสให้ของขวัญบอกเขาถึงความหมายที่แท้จริงว่าพระเยซูคริสต์เป็นความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาส พระองค์เป็นความรอดของมนุษย์ทุกคนพระองค์เป็นผู้เบิกทางสู่ความรอดพี่น้องเห็นไหมเห็นความรักของพระองค์ไหมเพื่อจะทำให้เรารอดนั้นพระองค์เอาตัวเข้าแลกพระองค์ต้องลงไปพินาศแทนและฟื้นขึ้นมาเพื่อจะเบิกทางสู่ความรอดฉะนั้นจงเชื่อในพระองค์จงรักพระองค์จงติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดจงป่าวประกาศเรื่องราวของพระเจ้าโอเคแล้วก็จงมั่นคงจงมั่นคงในความเชื่อ มั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อให้เราดูด้วยกันมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัว รักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสี่ปี ภายในปี สองพันยี่สิบแปด จะครบรอบ สองร้อย ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาในประเทศไทยจะเป็นปีแห่งชัยชนะปีแห่งการทวีคูณเราตั้งใจจะเห็นตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้เรามีผู้เชื่อประมาณ ห้าหก แสนที่เราทวีคูณหนึ่งที่สอง มีอ่ามีศิษยาภิบาล ผู้นำที่จะดูแลคนเหล่านี้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนในปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาสามารถทำให้เป็นจริงได้แต่เราทุกคนต้องกลับใจ ยึดถือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่ปรัชญาประจำปีเป็นปรัชญาประจำชีวิตคือไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเห็นแก่ตัวแต่มีชีวิตอยู่เพื่อเพื่อเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐและเป็นด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือพระคุณของพระเจ้าที่ถูกทำให้สำเร็จโดยพระเยซูคริสต์ นะมนุษย์ต้องทำสิ่งเดียวคือมารับเอาพระคุณนี้โดยทางความเชื่อครับและประกาศด้วยวิธีการที่ถูกต้องคือไม่เพียงแต่ด้วยเนื้อหาด้วยคำพูดที่ถูกต้องแต่ด้วยวิธีการก็คือออกไปพร้อมกับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์วางมือรักษาโรคขับผีซึ่งคริสเตียนทุกคนทำได้แต่เราต้องเต็มล้นด้วยพระญาณและวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเต็มล้นด้วยพระญาณคือพูดภาษาแปลกจำไว้เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดพูดอย่างชัดเจน อ่าและอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเต็มล้นด้วยพระญาณซึ่งสื่อว่าการเต็มล้นด้วยพระญาณเป็นหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าซึ่งสื่อว่าเราต้องสามารถทำได้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างไรก็ได้เราเป็นคนตัดสินใจเลือกและถ้าไม่ทำเรากำลังทำบาปฉะนั้นจงตัดสินใจ เชื่อฟังพระเจ้าให้ของขวัญกับพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังพูดภาษาแปลกตลอดเต็มล้นด้วยพระญาณออกไปประกาศพระกิตติคุณ ประกาศต่อหน้าถ้าวันไหนไม่ไม่สามารถประกาศต่อหน้ามาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมแล้วเอาไปแปะ เจอคนป่วยวางมือรักษาโรค เจอคนมีผีเข้าให้ขับออกเรามีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งเหล่านี้ ตลอดโอเคถึงแม้เราไม่ได้มีสิทธิอำนาจเหนือมนุษย์แต่เรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บและผีมารซาตานฉะนั้นจงทำสิ่งนี้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อใช้ชีวิตเป็นของขวัญคนที่ปกติไปโบสถ์เฉพาะช่วงคริสต์มาสผมอยากให้คุณกลับใจใหม่ ไปคริสตจักรถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของคุณให้ชีวิตของคุณเป็นกลิ่นหอมโอเคให้พระเจ้าเห็นคุณรักเราจริงเอาจังไม่เพียงแต่ช่วงคริสต์มาสโอเคเราไม่ได้เห็นแก่ตัวเราไม่ได้รับของขวัญพระเจ้าเปล่าๆแต่ว่าดำเนินชีวิตเป็นของขวัญแด่พระเจ้าให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทมหาสนิทแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดี พี่น้องที่รักเอามือวางไว้ในจุดที่คุณเจ็บป่วยไม่สบายผมสั่ง ในนามพระเยซูคริสต์จงหายดีจงเป็นปกติทุกประการ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไป ในนามพระเยซูคริสต์ด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายจงหายและเป็นปกติโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างตั้งแต่ปลายหัวยันปลายเท้าที่วิญญาณจิตใจร่างกายออกไปในนามพระเยซูคริสต์การรบกวนของวิญญาณชั่วออกไปตาบอดจงมองเห็นหูหนวกจงได้ยินเป็นใบ้จงพูดได้น้อยกว่านั้นจงหายอาการเครียดออฟฟิศซินโดรมโรคคนแก่อาการที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมนผิดปกติหายอาการที่เกิดขึ้นจาก อุบัติเหตุการฉีดวัคซีนทั้งอาการที่ผิดปกติโลหะหนักหายจงเป็นปกติทุกประการในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับสำรวจทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้เนื่องจากอาการเหล่านั้นผมเป่าประกาศว่าคุณหายแล้วเมื่อคุณพบว่าหายแล้วเห็นไหมเริ่มต้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปว่าคุณเคยเป็นอะไรโอเคถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยสิ่งนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทำไมไม่ให้ของขวัญตัวเองด้วยการเข้ามาฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อสักสิบวัน โอเคมาเห็นตัวเองดีขึ้นเข้าใจพระคัมภีร์ดีขึ้นรักพระเจ้ามากขึ้นมีสุขภาพดีขึ้นผมเป่าประกาศถึงการทะลุทะลวงและสิ่งดีทุกประการพระโลหิตพูดถึงสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดถึงอะไรบาปที่ได้รับการยกทั้งหมดคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์บาปทั้งหมดของคุณได้รับการยกแล้วครับตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อพระเยซูคริสต์คุณรอดแล้ว จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อ จงยึดมั่นผมเป่าประกาศว่าลูกหลานของคุณรักพระเจ้าครอบครัวของคุณรักพระเจ้าคู่สมรสของคุณได้รับการอวยพรคำอธิษฐานคุณได้รับคำตอบในนามพระเยซูคริสต์เราทำลายแผนการทั้งหมดของศัตรูสั่งให้วิญญาณชั่วที่รบกวนลิขิตชีวิตสั่งลงไปที่นรกปลดปล่อยทูตสวรรค์พี่น้องที่รักครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันเข้ามาฟังและจำเริญขึ้นได้รับพระพรเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปมีคำอธิษฐานเขียนเขียนลงไปโอเคมาสมัยธรรมแล้วจะจำเริญขึ้นด้วยกันเอาละ ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นปวดชาโลมขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้อง ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน